เจอต่อ ตอตรวจบ้านสอนตรวจบ้านวันละคลิป คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการตรวจสอบเต้ารับและการเดินสัญญาณสาย LAN กัน มีขั้นตอนยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับผมก่อนที่เราจะทำการตรวจสอบสัญญาณสาย LAN นะครับผมเราก็ต้องตรวจสอบกันว่าตัวบล็อกรวมสัญญาณสาย LAN เนี่ยจากทางบ้านของเราเนี่ยอยู่บริเวณไหนนะครับผมอย่างจุดนี้นะครับผมก็จะอยู่เป็นตัวบล็อกในห้องตู้ไฟ ก็จะเห็นว่ามีการเดินสาย LAN ทั้งหมดของในบ้านเนี่ยครับเดินมาไว้ตรงนี้นะครับผมและอย่างที่สองต้องเช็คว่าสาย LAN ที่เขาเดินมาให้เนี่ยนะครับมีการเข้าหัวสายไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้ไหมนะครับผมเพราะถ้าเข้าหัวสายไว้แล้วเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยก็จะสามารถตรวจสอบได้ แต่ถ้ายังไม่ได้เข้าหัวเนี่ยก็ต้องทำการเข้าหัวก่อนนะครับเพื่อให้สามารถตรวจสอบได้ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้ตรวจสอบสัญญาณสาย LAN เนี่ยก็จะเป็นตัว Cable Tester โดยอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีตัวเครื่องที่ใช้ตรวจสอบ แล้วก็ตัวย่อยหรือตัว WiMAX แล้วก็ตัวสาย LAN นะครับผมขั้นตอนแรกที่เราต้องทำก่อนตรวจสอบนะครับก็คือเสียบตัว WiMAX เนี่ยเข้ากับตัวสาย LAN อย่างอันนี้เนี่ยมีการเดินสายมาแล้วก็มีแท็กที่เขียนแจ้งตำแหน่งของเต้ารับที่ต่อมาให้ เราก็เสียบตัว WiMAX อันนี้เข้าไปนะครับอย่างนี้เราจะตรวจสอบที่ตัวโถงนะครับก็เลยเสียบ WiMAX เบอร์หนึ่งเข้าไปด้วย แล้วก็ไปตรวจสอบที่เต้ารับสาย LAN กัน ก็หลังจากที่เราเสียบตัว WiMAX เข้ากับที่ตัวปลายสาย LAN แล้วคราวนี้เราก็จะมาเช็คกันที่ตัวเต้ารับสาย LAN กัน โดยก่อนอื่นเนี่ยก็นำเครื่องตรวจสอบ Cable Tester ของเรามา เปิดเครื่องแล้วก็เสียบตัวสาย LAN อันนี้นะครับเข้ากับตัวเครื่องก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาสาย LAN อีกด้านหนึ่งเนี่ยเสียบเข้ากับที่ตัวเต้ารับ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็กดให้เครื่องรันตรวจสอบได้เลยนะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยก็จะเช็คว่าการเข้าหัวสาย LAN เนี่ยที่มีสายย่อยทั้ง แปด สายเนี่ยครับเข้าสายครบหรือเปล่า มีสายไหนที่เข้าสลับหรือสายไหนที่ขาดหรือเปล่า อย่างอันนี้เนี่ยสายหนึ่งถึงแปดเนี่ยทั้งที่หัวสายและปลายสายเนี่ยก็ต่อครบถูกต้องหมด แล้วตัว WiMAX เนี่ยก็เป็นของ ไอ ดี หนึ่งที่เราเสียบเช็คเข้าที่ตัวปลายสายนั่นเอง เครื่องก็จะแสดงคำว่า pass ให้นะครับแปลว่าการต่อสาย LAN เนี่ยที่จุดเนี้ยถูกต้องทั้งหมด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบเต้ารับและการเดินสัญญาณสาย LAN คลิปหน้าจะมีวิธีการตรวจสอบอะไรมาทำให้ดูกันอีกติดตามชมด้วยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยปูนลูกดิ่ง ปูนจิงโจ้ ปูนฉาบอิฐมวลเบาเจ้าแรกของประเทศไทย